สายมูตัวจริงต้องมางานไหว้ครู
จากอเมริกา นะครับที่พี่ดรโอได้
เณรแอร์
กล่าวไว้นะครับ
สายมูกำมะลอ สายมูอุปโลก
ประธานกิตติมศักดิ์นะครับของภาพยนตร์เรื่องโคตรระห่ำแดนเถื่อนนะครับก็คือ
นักข่าวสายมูอุปโลกสายมูกำมะลอ ไม่ได้มางานนี้นะครับ วันนี้
พ่อครูดามดัสกรของเรานะครับ
จอมขมังเวท
ท่านก็เป็น
ลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์ต้น
บุคคล ต้นแบบเลยนะครับในเรื่องของภาพยนตร์นะครับฉากบู๊
อาจารย์แอนเอ็นแอร์ เดินทางมาร่วมงานกันอย่าง
ดาราโกงดาราพระเอกนะครับ
ล้นหลามนะครับ อย่างที่เห็นนี่นะครับ
หนีไม่พ้นนะครับต้องเป็น
นี่นะครับ ที่เห็นนี่คือ
พ่อคนนี้นะครับพ่อดามดัสกรนะครับ
ปู่เสือนะครับ
ครับยินดีต้อนรับนะครับทีมงานอาจารย์หนึ่งนะครับ
นี่นะครับที่มาเดินงานมานะครับ นี่
เรียนเชิญอาจารย์เนนแอร์นะครับรับของขวัญนะครับจากพ่อปู่ถ้ำสุโข
บรรยากาศของงานก็คับคั่งด้วย
นะครับท่านได้เดินทางมา
ทั้งนักแสดงทั้งจอมขมังเวทอย่างที่เห็นนี่เลยนะครับ
นะครับภาพยนตร์นะครับยังพูดไม่จบนะครับก็ด็อกเตอร์นะครับ
อย่างที่เห็นนี่นะครับ ไอ้
ทัศชนนะครับ
ผมเจออาจารย์น้องหญิงนี่นะครับ
พงษ์ภัควัฒน์หรือพี่ด็อกเตอร์โอวันของเรานะครับท่านก็เป็นผู้กำกับเองนะครับเขียนบทเองนะครับคัดกรองตัวนักแสดงนะครับบุคคลที่จะมาร่วมเล่น ภาพยนตร์ของท่านนะครับแล้วก็ ทราบว่าพฤศจิกาปลายปีนี้นะครับเข้าโรงนะครับทุกโรงภาพยนตร์นะครับฝากติดตามผลงานของทีมงานจอมขมังเวทนะครับแล้วก็ของพ่อครูดามดัสกรไว้ด้วยนะครับแล้วก็ไอซ์นะครับ โอลิเวียนะครับเป็นนางเอกภาพยนตร์นี่นะครับนั่งอยู่ด้านหน้านี่นะครับ ก็ ทราบข่าวมาว่าไปเรียนนะครับไปเรียนขี่ม้าไปเรียนใช้อาวุธนะครับเพื่อที่จะมาเข้ารับบทการแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะครับก็เป็นที่น่าปลาบปลื้มนะครับในทีมงานของสายงานพวกเรานะครับ
บรรยากาศงานวันนี้นะครับ
แล้วก็มี พี่โกศรีนะครับผลภาษีหรือพี่แย้มเก้ายอดนะครับ เป็นผู้ช่วยผู้กำกับนะครับฝ่ายเทคนิคภาพยนตร์นะครับแล้วก็
นี่บรรยากาศ จอมขมังเวทที่มาร่วมงานวันนี้นะครับที่เห็นนี่
ในช่วงที่เรา รอนะครับรอพราหมณ์บวงสรวงนะครับรอ การเตรียมงานนะครับเราจะให้ท่านได้รับฟังนะครับ ผลงานเพลงนะครับเป็นเพลงอะคูสติกนะครับเพื่อชีวิตนะครับแนวคาวบอยนะครับก็เป็นทีมงานของ ท่านศาสตราจารย์ดร.ทองหล่อเที่ยง